เมื่อก่อนผมติดบุหรี่ ติดเหล้า มั่วสุมอบายมุข ถึงแม้จะมีหลายคนเตือน หลายคนห้าม แต่ผมก็ยังไม่ฟังและคิดโกรธพวกเขามาก จนกระทั่งวันนั้น ผมจัดงานวันเกิดครบรอบ สิบหก ปีที่บ้านเพื่อน
นนท์จะไปไหนลูก
ไปกินเหล้าแม่
กินเหล้าอีกแล้วเหรอนนท์เดี๋ยวนี้นนท์กินเหล้าทุกวันเลยนะ
โอ้โหแม่นิดเดียวเองไปกินเหล้ากับเพื่อนนิดเดียว
วันนี้วันเกิดนนท์อะอยู่บ้านกินข้าวกับแม่ไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่เอาอุตส่าห์นัดเพื่อนไว้เสียเวลาว่ะไปละอู้
นนท์ฟังแม่ก่อนสิลูก นนท์นนท์ เมื่อไหร่ลูกกูจะกลับบ้านเนาะ
โดยลืมใครบางคนที่เป็นห่วงผมไว้ข้างหลัง
เฮ้ย หมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวกูไปซื้อเอง เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องวันนี้กูเป็นเจ้าภาพเดี๋ยวกูไปซื้อเอง เราก็โพสต์
ไอติม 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 ข้างหน้าใสๆแต่ไม่มีครู ข้างใน
และใช่ วันเกิดของผมครั้งนั้น ทำให้ผมไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ เพราะผมพรากชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่กำลังมีอนาคตที่ดี เพียงเพราะผมดื่มเหล้าจนขาดสติ เมาแล้วขับ ไม่ฟังคำเตือนของใคร จนนำไปสู่ความเสียใจของใครหลายๆคน